ากลองจินตนาการดูว่าอีก25ปีหลังจากนี้ต้นยางนาบนถนนสายเชียงใหม่ลำพูนกำลังจะเลือนหายไปสัญลักษณ์ที่โดดเด่นร่มเงาที่ทอดยาวบนถนนได้ทำหน้าที่ของมันมาแล้วกว่า125ปีตามอายุไขทั่วไปนั้นต้นยางนายืนหยัดได้150ปีซึ่งมีคำถา,ถามถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นว่าในอนาคตจะมีแผนการรองรับเช่นไร จากนโยบายการพัฒนาคูครองร่องน้ำการตัดถนนหนทางและการปรับปรุงทางหลวงในสมัยรัชกาลที่5ซึ่งกำหนดให้ประชาชนช่วยกันปลูกต้นยางนาเพื่อความร่มรื่นสวยงามรัชกาลที่5เพืปอนเกยเสด็จประเทศยุโรปบริหารความเจริญก้าวหน้าของฝรั่งเศสปลูกต้นไม้เี่ความร่มรื่นแก่ประชาชนที่สัญจรไปมาเทศาบาลน,นำวิธีนี้ มาใจในภูมิภาคพ่องก็มีการสร้างถนโนหนทางในในเชียงใหม่ขึ้นหลายสายเอาต้นไม้มาปลูกข้างทางถนนสายละปูนนี่ก็ปลูกตน้นยางตั้งแต่บ้านเด่นขึ้นไปสัที่หนางก็ยิมนานะขึ้นไปจนถึงสุดเขตแดนเชียงใหม่ไปจนถึงจังหวัดละปู ถนนสายเชียงใหม่ลำพูนมีจำนวนต้นยางนากว่า2,000ตน้นแต่ในปัจจุบันเหลือเพียงครึ่งเดียวคือ995ตน้นซึ่งอยู่ในความดูแลขององค์กรท้องถิ่นอย่างทางเทศบาลตำบลยางเนื้อเป็นผู้ดูแลมากที่สุดถึง1ใน3เป็นความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ข้อถนนสาย1น6นถนนสายเชียงใหมล่ลำพูนนียถนเรียกถนนสายวัฒนธรรมการดูแลรักษาของท้องถิ่นงคงเป็นการ ทำความเข้าใจกับชาวบ้านที่อยู่ใต้ต้นยางว่าจะอยู่อยากเป็นสุขได้อย่างไรภายใต้ต้นยางก็คือนโยบายก็ไม่มีการตัดทางเทศบาลเองจะต้องเป็นผู้สํารวจว่าตรงไหนมีกลิ่นแห้งกิ่นที่จะเป็นอันตรายก็ทําเรื่องประสานอบจขออบจซึ่งอรถรถของท้องถิ่นเราไม่มีรถขนาดสูงนะรถเคมีสูงสุดก็ต้องไปขออบจมาตัดมาดูแลว่าให้มันมีอันตรายน้อยที่สุด นอกเหนือจากการร่วมกันพัฒนาแล้วทางชุมชนและองค์กรท้องถิ่นยังได้ร่วมกิจกรรมการสืบชะตาต้นยางนาที่ชาวอาเภอสารพีจัดให้เป็นกิจกรรมประจำปีทางพระสงฆ์อำเภอสารพีได้มาันว่าต้นยางมันเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอสารพีนั้นก็ได้ร่วมกับสรร่วนราชการนะทา้องถิ่นและชาวอำเภอสารพีคิดที่จะ มีวิธีการที่จะอนุรักษ์ษาต่อในคิดในเรื่องของการบวชต้นยางขึ้นมาในปีพุทธศักราช2536วัตถุประสงค์ับต่อมีการลูกพันต้นยางและพิธีการสืบจัดถาแบบล้านาขึ้นมาเหมือนกับการสืบปาน้นกับคน นักนโยบายและแผนทรัพัากาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติทางสำนักงานนโยบายแผนงานกรมพัฒนาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้กำหนดเขตพื้นที่พัฒนาด้วยการจัดกิจกรรมโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนสายประวัติศาสตร์การจัดระเบียบร้านค้าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับต้นยางนารวมถึงการจัดประชุมสัมมนาเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของประชาชนและสร้างการมีส่วนร่วมนี้เนี่ยเกิดความรักต้นยางขึ้นมา ่ปปรระะชานู้้วไจไไดอไทางเทศบาลตำบลหนองพึ่งมีส่วนร่วมในการดูแลโดยเฉพาะการปรับปรุงภูมิทัศน์ีศึกษามาปลูกดอกกล้วยไม้เพิ่มลงต้นยางนะคะแล้วก็มีชาวบ้านแล้วก็ผู้นำชนุมชนออกมาร่วมด้วยช่วยกันปลูกเพื่อให้ทัศนียภาพมันสวยงามขึ้นแต่เราจะมีการเคาะเมล็กต้นยางไว้ ในการปลูกซ่อมเสริมแต่มันอาจจะไม่มันมันอาจจะยังจะช้าหน่อยเพราะว่ากว่าเขาที่จะโตมานี้แต่มันก็ยังดีดีกว่าที่จะให้เขาหมดคอีก25ปีถนนสายเชียงใหม่ลำพูนจะยังเป็นถนนสายสำคัญทางประวัติศาสตร์และคงความสวยงามด้วยความรักความหวงแหนจากผู้คนตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันตามแนวทางการจัดการอย่างมีส่วนร่วมทั้งภาครัฐและชาวบ้านในพื้นที่ ที่จะช่วยให้ถนนสายนี้เป็นถนนสายอนุรักษ์ที่คงอยู่คู่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนต่อไปหนึงวันหนึ่งวันควรอยอนุรักษ์ไว้ไม่มีการทำลายว่าเป็นของคู่บ้านคู่เมืองมาแต่โบราณเราหักษาเต้าที่จะทำได้